มาเลยครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รุ่น automatic แบบสายพานเนาะ สิเป็นรุ่นสกูปปี้ หรือเป็นรุ่นสกู๊ปปี้ไอนะครับ ลำดับแรกเราก็มา เอากุญแจเบอร์12ครับมาขัน ฝั่งขวา นี่อันนี้ผมซื้อ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เนาะครับ เป็นกระปุกสีดำมา มาเท่านั้นครับนี่หลังจากที่เราขันออกเราก็หาแนวรอง น้ำมันเครื่องเก่าที่มันไหลออกมาครับหลังจากเราขันน็อตเบอร์12ข้างล่างออกแล้วนะครับ ฝั่งใบพัดนี่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วเราก็ขันกลับคืนครับ ก็ใส่น็อตเบอร์12คือเก่าขันออกครับขันเข้ากับแบบตัวเก่าครับเบอร์12ตัวเดียวครับหายห่วง ขันให้พอตึงๆมือเด้อพี่น้อง นี่เวลาขันครับ เสร็จแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดข้างล่าง เบิ่งเวลาเราเติมมันมีการ ย่อยการซึมบ่ ถ้ามันรั่วก็แปลว่าน็อตหรือซีลเรามันรั่วเราก็ไปซื้อใหม่ครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็เปิด เกจวัดระดับน้ำมันเครื่องหรือฝาปิดครับ ตัวแหลมๆข้างบน แต่ผู้ใดปิด แน่นหลายเราก็เอาคีม หมุนออกครับ นี่หลังจากนั้นเราก็มาเปิดน้ำมันเครื่องเราเลยพี่น้องที่ซื้อแบบเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้หรือว่า เป็นแบบน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ธรรมดาก็ได้ครับที่บ่แม่นของแท้เนาะ แต่ของแท้ราคาก็สิ ขึ้นมาสูงแหน่จักหน่อยหนึ่ง แต่เป็น สังเคราะห์ธรรมดาก็ราคาก็สิ ซอบๆลงมาครับแล้วแต่ผู้มักอันนี้มาแล้วเราก็เปิดเกจแล้วก็เทลงครับเทลง สิเหลือไว้จักหน่อยก็ได้หรือว่าเราสิเทเบิดก็ได้นะครับนี่อันนี้ผมซื้อมา 0.7 ลิตร 7 ลิตรพอดีเนาะครับถ้าใครอยากเติม8จั่งซี้ก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วแล้ว อันนี้ผมก็ ซื้อ ตัวล้างหัวฉีดมานำ เพิ่นบอกว่าเราก็ซื้อมาก็ เติมพร้อมกับน้ำมันที่อยู่ในถัง4 ลิตรเราก็ เทลงใส่ฝาครับหยอดลงผสมกับ น้ำมัน น้ำมันเสร็จแล้วเพิ่นว่าก็สิ ผสมเข้าน้ำมัน ก็สิล้างสิ่งอุดตัน ตรงหัวฉีดเรา ให้มันกลับมา เป็นปกติ เนี่ย เป็นกระปุกน้อยๆนะครับนี่เขย่าเขย่าเขย่าให้มันเข้ากันแน่ หลังจากนั้น มาทำการสตาร์ทเครื่องครับวอร์มเครื่องเบิ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องนี่การเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สามารถเปลี่ยนเองได้เนาะครับ นี่หายห่วงครับ ตัวนี้ผมก็สิซื้อมา อันนี้ถ่ายทำบ่ทันครับ น้ำมันหล่อลื่นเนาะ อันนี้ครับ ขวดน้อยๆ นี่ครับ ที่อยู่ฝั่งทางขาสตาร์ทนี่แหละ ผมทดลองแล้ว แปลสตาร์ทติด แปลว่าเรียบร้อยพี่น้อง นี่ เยี่ยมครับ นี่ครับ มีสามกระปุก ผมสั่งซื้อมา มีน้ำล้างหัวฉีด น้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันหล่อลื่นครับ จบในที่เดียวครับ